สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อคนทั้งเมืองซากุระหายไป จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ฮ่าไปโรงเรียนดีกว่า แต่วันนี้ทำไมเมืองดูเงียบๆเหมือนไม่มีใครอยู่สักคนเลยอะ สงสัยไปต่างจังหวัดมั้ง แต่ตอนนี้ต้องรีบไปแล้วแหละเพราะว่ามันสายแล้ว เอ๊ะทำไมเงียบจัง สงสัยจะเข้าเรียนหมดแล้วมั้งรีบรีบไปดีกว่าเดี๋ยวสาย เอ้าทำไมไม่เห็นมีใครเดินเลยอะ ปกติมีนี่ไปดูสิ ไปดูก่อนดีกว่า เอ๊ะทำไมเพื่อนไม่มา เห็นแต่กระเป๋า ไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า ห้องน้ำก็ไม่มี อีกห้องนึงอ่ะ ก็ไม่มีอีก ไปดูชั้นสองดีกว่า เอ๊ะไปดูห้องพักครูก่อน เอ้า ไม่มีอะไรอยู่อีกหรอ ไปดูชั้นสองดีกว่า ไม่ไปดีกว่า ถ้าไปอ่ะ อาจจะไม่มีก็ได้ วันนี้เป็นวันหยุดหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ วันนี้ก็ไม่ใช่วันหยุดนี่ แล้วทุกคนไปไหนกันเนี่ย
เอ๊ะ วันนี้ทำไมบ้านเมืองดูสงบสุขจังเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีใครเลย เอ้าทำไมมันเงียบจัง วันนี้ไม่อยากไปโรงเรียนเลย ขออยู่บ้านสักหนึ่งวันแล้วกันลาครูไปแล้ว เอ้า ร้านอาหารก็ไม่มี ห้องน้ำหรือเปล่านะเอ้า ไม่มี แล้วเจ๊เขาไปไหนล่ะ แล้วลูกค้าประจำก็หายไปอีก หายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปหาน้องคนนั้นดีกว่าแล้วก็ถามว่าไปไหน เอ้าตำรวจ นั้นถามตำรวจก็ได้ ตำรวจ เอ้า ตำรวจก็ไม่อยู่ ตำรวจไปไหนอะ แล้ว เอ้า น้องสองคนนั้นก็ไม่อยู่ ไปไหนกันเนี่ย ยูมาร์ทยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว เป็นร้าน เอ้า พี่เขาก็ไม่อยู่ พี่เขาไปไหนอะ เฮ้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย อ๋อ
เฮ้ย นายอยู่นี่เหรอ
นี่เธอ รู้ไหมว่าทุกคนไปไหนกันอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไปโรงเรียนก็ไม่เจอใครเลย
ฮะ เป็นไปได้ไงอะ แล้วผอ.ล่ะ
ก็ไม่เห็นนะ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ฉันก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเขากลับต่างจังหวัดกันหรือเปล่า
โอ้โห ต่างจังหวัดก็ไม่น่าจะไปหมดเมืองกันมั้งขนาดคนที่เดินอยู่ในหมู่บ้านทุกวัน แล้วก็คนที่เดินบนถนนทุกวันอะไรแบบนี้เขาก็ไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ
จริงด้วยฉันก็ไม่เห็นเลยวันนี้ฉันไปโรงเรียนอ่ะ งั้นเราลองตะโกนหากันดูไหมเผื่อจะมีใครได้ยิน
ก็ดีเหมือนกันนะ
มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ
มีใครอยู่ไหมครับ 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 เจอใครไหมอ่ะ
ไม่เจอ ฉันไม่เห็นเลย
รถบนถนนก็ไม่มี ดีนะไฟแดงไม่หายไปด้วยว่าแต่ลองไปถามยากุซ่ากันไหม
ไม่เอาอ่ะ ไปถามทำไมเดี๋ยวเขาก็ตีเอาหรอกตอนนั้นฉันไปอ่ะเขาตีฉันแทบตายเลยแหละ
โอ้จริงด้วยยากุซ่าเขาก็แบบ
โหดอยู่นะ
ไป
เขาไม่รู้จักใครเขาก็ทำร้ายหมดแหละ
นั้น ฉันไปดูที่
แก๊งสีชมพูไหม
ฉันว่านะฉันไปดูที่ตำรวจแล้วก็ไม่มียากุซ่าสีชมพูก็น่าจะไม่มีแต่ว่าฉันว่าน่าจะมีนะแต่ว่า
แก๊งสีอะไรนะ ฉันจำชื่อไม่ได้แล้วอะที่มันอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลอะ
อีกฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลเหรอ แต่ฉันว่านะ น่าจะหายไปกันหมดเลยแหละแล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะฉันจะซื้อของ ก็ไม่มีใครขายให้
ฉันว่า ถ้าแกอยากซื้อของอ่ะ แกก็ไปหยิบมาแล้วแกก็ วางเงินไว้บนโต๊ะเผื่อเขาไปไหนอ่ะไปซื้อของอะไรประมาณเนี้ย
นั่นก็ดี
นายฉันว่าอาจจะมีสัตว์ประหลาดลักพาตัวทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ไปก็ได้
มันก็น่าจะจริงนะงั้นเราไปตามหาสัตว์ประหลาดตัวนั้นกันเถอะ
ได้ฉันขอไปด้วยแต่ฉันขอ ไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะเดี๋ยวเสื้อมันเลอะ
นี่เธอยังจะมีเวลามาห่วงเสื้ออีกเหรอ
เดี๋ยวมันซักไม่ออก
โอเคโอเค
รีบแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไม่ทันสัตว์ประหลาดอาจจะลักพาตัวไปแล้วก็ได้ โอ้ยชุดนี้ชุดอะไรเนี่ย ชุดไหนดีเลือกก่อน ชุดไหนดี ชุดนี้แหละต่อสู้กับ พวก ไอสัตว์ประหลาดได้
แต่งชุดอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อก็จะได้แบบไม่ต้องโดนเป็นแผลอะไรอย่างนี้ไง
โอเคโอเคโอเค
ฉันว่านะ น่าจะอยู่ในภูเขาป่าแน่เลย
โอ้ จริงนะอาจจะจริงก็ได้อะงั้นเราไปกันดีกว่าเผื่อทุกคนกำลังขอความช่วยเหลือ ตามฉันมาเลยเดี๋ยวฉันพาไป
ได้ไป
ฉันว่านะ มันน่ะน่าจะลักพาตัวทุกคนไปแน่เลย
ฉัน
โอ้ย ฉันก็ต้องลำบากอีกเนาะ ไปไป
ฉันก็ว่าเหมือนกันนะ
ถึงละ นี่ไง มีคนอยู่เยอะๆเนี่ยน่าจะใช่
ฉันก็ว่าเหมือนกันเนี่ยเต็มเลยเนี่ย งั้นเราไปจัดการกันเถอะ ฉันอยากแก้แค้นพวกมันจริงๆเลย
ใช่ มาลักพาตัวได้ไง โอ้ ฉันเลิกอุ้มเธอก่อน เอาปุ่มอยู่ไหนล่ะ ปุ่ม เอาอยู่นี่อยู่นี่ ฉันอะจะพาเธอไปสู้มันเอง บังอาจมาลักพาตัวได้ไง
นี่แกจะสู้ไหวเหรอ นี่แกจะสู้ไหวเหรอ
โอ้ my god ตัวดำมากแล้วแถมยังแบบตัวใหญ่มากช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยหนูโดนตัวนี้ลักพาตัวมา
นี่แกจะสู้ไหวเหรอ
ฉันว่าไหวนะ ทุกคนไปหลบกันก่อน ช่วยด้วยครับ ทุกคนไปหลบกันก่อน
แกแต่ฉันว่ามันตัวใหญ่เกินไปแล้วอะฉันไม่กล้าต่อสู้กับมันแล้ว
นั้นเธอรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันพาไปที่บ้านฉันก่อนทุกคนเลย
โอเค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 
พาทุกคนมานี่ก่อน มานี่กันให้หมดละเอาเธอตามฉันมาทำไมล่ะ ทุกคนรออยู่นี่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อสู้ให้ โอเคค่ะ ฉันน่ะโดนมันดึงมันดูดอะไรไปก็ไม่รู้ค่ะอยู่ดีๆ ฉันก็ลอยตัวไปกันทั้งบริษัทเลยค่ะ อยู่ดีๆ ฉันนั่งทำงานสัมภาษณ์งานอยู่ อยู่ดีๆ มีตัวอะไรไม่รู้ค่ะมาดูดฉันไปอะค่ะเหมือนแม่เหล็กเลยอะค่ะ
นาย ฉันว่าเรารีบช่วยพวกเขากันเถอะเผื่อเกิดอันตราย
แล้วพวกมันทำอะไรพวกคุณมั่งอะครับ เขาก็บังคับบอกว่าให้ผมอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆอะครับ แบบทำร้ายเขา แล้วทีเนี้ยผมจะหนีเขาก็แบบว่าจะต่อยผมอะครับ โหละร้ายแรงมัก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 
ใช่ใช่ใช่ฉันกลัวมากเลยถ้าเป็นฉันนะ ฉันนี่ตายแน่
เราไปกันเถอะ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะทำร้ายเรา
โอเคโอเค ที่เดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เน่บังอาจมาทำร้ายคนในเมืองได้ยังไงอะ <laughs> ทำไมล่ะ เธอโกรธฉันเหรอ โกรธสิ เธอมาทำร้ายได้ยังไง เธอมีสิทธิ์อะไร ฮะ เธอไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะมาทำร้ายฉันได้หรอก
เหรอ
ใช่ ฉันจะเอาปืนออกมาทำร้ายแก เธอบังอาจมาพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ เธอโดนแน่ แน่จริงเธอเข้ามาสิ นี่นะ นี่นะ
คุณระวังตัวนะ
นั่นไงมันตายละ เออ มีอีก4 คนอย่าบอกนะว่ามันเรียกแก๊งมาด้วยอ่ะ
นี่คุณระวังตัวไว้ด้วย
ฮ่าฮ่ามันดูดูดูฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็ทำร้ายมันได้แล้ว
คุณแต่มีอีก4 คนนะคุณไม่กลัวเหรอ
นั้นเราจบคลิปกันแค่นี้ก่อนเถอะเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปต่อสู้กับแก๊งของ คนนี้ก่อนนะคะที่ลักพาตัวไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย